ครับช่วงนี้นะครับมีรายงานสดนะครับในเรื่องของความคืบหน้าเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลที่ทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดียวกลางทะเลนะครับโดยทางบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมหรือว่า SPRC ในขณะนี้นะครับยังคงดำเนินการขจัดคราบน้ำมันที่รั่วไหลโดยมีการฉีดพ่นนะครับสารขจัดคราบน้ำมันออกจากผิวทะเลโดยมีปริมาณน้ำมันรั่วไหลอยู่ที่ประมาณ 5,000 ลิตรนะครับซึ่งล่าสุดนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็เดินทางลงพื้นที่ติดตามเหตุการณ์ขณะที่ทีมที่มาเก็บกู้คราบน้ำมันในขณะนี้ ที่บริเวณชายฝั่งก็มีการประเมินทิศทางลมซึ่งก็คาดว่าครับว่าจะขึ้นฝั่งที่แม่รำพึงและก็ชายหาดอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าในเขตอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งความคืบหน้าล่าสุดจะเป็นอย่างไรทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ในขณะนี้นะครับคุณจินตนากุศลพร้อมแล้วเชิญครับ
ตรงจุดที่เรายืนอยู่กันตรงนี้นะคะ ก็คือบริเวณชายหาดแหลมเจริญค่ะอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ด้านหลังห่างออกไปนะคะ ก็คือสถานการณ์น้ำมันรั่วไหลกลางทะเล ซึ่งขณะนี้นะคะก็เป็นความกังวลว่าการกระจายตัวของคราบน้ำมันนั้นกระจายตัวเป็นวงกว้างค่ะ ประกอบกับทิศทางลมนะคะ พัดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ คาดว่าจะพัดพาคราบน้ำมันเหล่านี้นะคะ เข้าสู่ชายฝั่งไม่เกินในช่วงสายของวันนี้ค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่หลาย ๆ หน่วยงานนะคะ ก็ระดมกับสรรพกำลังในการที่จะเตรียมพร้อมป้องกันการ พัดพาเข้าฝั่งนะคะ แล้วก็การกำจัดคราบน้ำมันเหล่านี้กันอย่างเต็มที่ค่ะ ภายหลังการประเมินจากแนวโน้มทิศทางลมนะคะ คาดว่าจะมีคราบน้ำมันดิบนะคะ ขึ้นชายฝั่งชายหาดเขาแหลมหญ้าตั้งแต่แนวหาดแม่ลำพึงไปจนถึงเขาแหลมหญ้า โดยคราบน้ำมันนี้อยู่ห่างจากฝั่งไปประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเริ่มวางแนวป้องกันคราบน้ำมันร่วมกับเจ้าหน้าที่ของบริษัท IRCP และบริษัท Star Petroleum ขณะนี้นะคะ ก็ประเมินว่าคราบน้ำมันจะยังไม่ไปถึงเกาะเสม็ดค่ะ ซึ่งก็อยู่ในความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า โดยจะต้องจับตาเฝ้าระวังตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงค่ะ ทางด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมด้วยนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้เดินทางติดตามสถานการณ์โดยอยากให้บริษัทที่เกิดเหตุนั้นแสดงข้อมูลที่ชัดเจน รวมทั้งข้อเท็จจริงค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของปริมาณน้ำมันที่รั่วไหล โดยล่าสุดก็แจ้งมาที่ ปริมาณที่ 50,000 ลิตร ขณะนี้ค่ะเขากำจัดไปแล้วเหลือเพียง 5,000 ลิตรที่เหลืออยู่นะก็เชื่อมั่นว่าจะไม่กระทบด้านการท่องเที่ยวบริเวณชายหาด ยืนยันค่ะว่าไม่กระทบแน่นอน ซึ่งทางบริษัทได้มีการเตรียมบูมนะคะ เพื่อป้องกันการน้ำมันเนี่ยคราบน้ำมันเข้าสู่ชายฝั่งไว้แล้ว ซึ่งเป็นไอ้เจ้าบูมเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะทุ่นลอยที่จะช่วยดักจับคราบน้ำมันที่เคลื่อนตัวเข้าฝั่ง คาดว่าจะเข้าภายในวันนี้นะคะ โดยมาพร้อมกับเครื่องดูดคราบน้ำมันขั้นตอนค่ะก็จะใช้บูมเนี่ยกางล้อมคราบน้ำมันเอาไว้ แล้วก็ใช้เรือทยอยตักคราบน้ำมัน แล้วก็การตักก็ยังไม่ทราบว่าจะใช้เวลาตัก กี่วันนะคะแต่ก็จะทำให้เร็วที่สุดจากการตรวจสอบคราบน้ำมันเนี่ยสีเนี่ยออกเป็นสีครีมค่อนข้างจางไม่ใช่สีดำซึ่งหมายความว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นก็จะมีน้อยมากไม่เหมือนกับช่วง10 ปีก่อนคือปี56นะคะที่ผ่านมา ที่พบคราบน้ำมันลอยสีดำเต็มชายหาดพร้อมกับให้ความมั่นใจว่าสถานการณ์โดยรวมจะไม่กระทบเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ไม่กระทบกับเกาะเสม็ดนะคะที่ผู้ประกอบการกังวลค่ะ
ที่รั่วไหลนะครับว่ามันมีปริมาณน้ำมัน จำนวนเท่าไหร่จริงๆเพราะตัวเลขที่ออกมาเนี่ย ผมทราบมาทางผู้สื่อข่าวว่าประชาชนทั่วไปก็สับสนเหมือนกันนะครับเขาดูจาก ตัวเลขต่างๆนะครับก็เลยมีการประเมินว่ามันน่าจะเป็นสัก 400,000 ลิตร แต่พอตอนสายนะครับตอนเช้าขึ้นมาหน่อยมันก็เริ่ม คาดว่าเปลี่ยนมาเป็นเหลือ 160,000 ลิตร หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประดาน้ำลงไปสำรวจจริงๆนะครับนั่นคือช่วงแรกเป็นการประเมินกับคำนวณแต่หลังจากประดาน้ำลงไปสำรวจนั้นก็จะ เหลือประมาณสัก 50,000 นะครับจำนวนเลยก็เป็น 50,000 แต่ในขณะนี้เนี่ยนะครับได้มีการ กำจัดไปแล้วนะทางบริษัทก็ได้มีการกำจัดไปแล้วจริงๆแล้วในขณะนี้จึงเหลือเพียง 5,000 ลิตร นะครับซึ่งตรง 5,000 ลิตรเนี่ย ทาง จำนวนที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่ามันจะไม่กระทบทางด้านของที่จะ ท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้น ทางหาดลำพึงแม่ลำพึงที่ พี่น้องประชาชน ในบริเวณนั้นเป็นห่วงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
นอกจากนี้ค่ะนายวงศกรนาราธาวาค่ะรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยองได้มอบหมายให้นางสาวอรพินท่วงทีนักวิชาการขนส่งปฏิบัติการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยองเขาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรมาบตาพุธให้เอาผิดกับบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนที่ทำน้ำมันดิบรั่วไหลลงทะเลจังหวัดระยองฐานกระทำการด้วย ประการใดๆปล่อยให้สารเคมีหรือเคมีภัณฑ์รั่วไหลเข้าไปในทะเลน่านน้ำไทยซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 119 ทวิแห่งพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช 2456 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้รับเรื่องพร้อมเตรียมสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ นับจากนี้นะคะ ค่ะเราก็ต้องมาคอยลุ้นกันค่ะว่าทะเลระยองจะกลับมาสวยงามใกล้เคียงดังเดิมได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งตอนนี้ค่ะเราทุกคนนะคะก็ได้แต่ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนะคะแล้วก็ปฏิบัติการกันตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งที่พื้นที่ชายฝั่งรวมทั้งกลางทะเลด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการใช้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาจัดการกับคราบน้ำมันนะคะเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อด้านของสิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุดค่ะทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน
ขอบคุณคุณจินตนากุศลนะครับทีมข่าวจาก NBT ภาคกลางนะครับซึ่งมีการรายงานสดทางระบบ 4G นะครับเข้ามายังสถานีของเรานะครับเพื่อรายงานถึงสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดนะฮะก็เดี๋ยวต้องติดตามกันเป็นระยะนะครับว่าอย่างในวันนี้นะฮะเรื่องของคราบน้ำมันจะ ไปยัง ทางชายหาดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันแล้วก็จะมีรายงานกันเป็นระยะระยะไปนะครับ
ค่ะ